นี่มีเครื่องบินคุณผู้ชม <laughs> คั่นเวลาหน่อย ใครอยู่แถวโซนดอนเมืองรังสิตนะ ผมเนี่ยบอกตรงๆเลยว่าผมอะน่าจะเข้าใจนะครับว่าเขาน่าจะปรับตัวเรื่องเสียงเรื่องอะไรพวกนี้พอสมควรเลยนะ จะเห็นนะว่าด้านในสุดเนี่ยจะมีเสาหนึ่งต้นนะครับ แล้วตรงกลางจะมีอีกหนึ่งต้น แล้วก็ด้านหน้าจะมีอีกหนึ่งแผงนะครับ ซึ่งระยะตรงนี้แหละจะทำให้หลังคาเนี่ยไม่แอ่นนะครับ ถ้าเราตั้งเสา ซึ่งเสากลางตรงนี้เราเสริมให้ทั้งหมดสองต้น เสากลางตรงนี้เราใช้ขนาดเหล็กสี่คูณสี่ด้วยความหนา สองจุดสาม มิลเหมือนกัน ตรงนี้จะเป็นหลังคาโปร่งแสงนะครับ มองขึ้นไปจะเห็นหลังคาเห็นท้องฟ้าเห็นก้อนเมฆเลยนะ ก็จะเป็นพื้นที่ที่แบบ เปิดโล่งโปร่งสบายอากาศถ่ายเทดีนะครับ งานประมาณนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะลง detail ในคลิปต่อไปนะครับ ถ้ายังไงก็อย่าลืมติดตามนะครับ หมู่บ้านบารณีนะ สวัสดีครับ ผมโบ๊ทสาโรจน์ สอแสงทองการช่างครับ วันนี้อยู่ที่หมู่บ้านบารณีรังสิตคลองสามหลังนี้เลย สำหรับคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับบริษัทสอแสงทองการช่าง เรามีรับประกันหลังการขายให้หนึ่งปีเต็ม ท่านสามารถ add ไลน์ติดต่อเข้ามา เราจะมีแอดมินคอยดูแลให้ครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดอยากแนะนำติชม สามารถติดต่อโดยตรงถึงผู้บริหาร โดยการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ เรามีพนักงานมากกว่า หนึ่งร้อย คนที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านครับ และตรงนี้คือศูนย์อบรมพนักงาน เราจะมีวิทยากรมาคอยให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้บริการของเราออกมาดีที่สุดครับ เรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า หนึ่งพัน วิดีโอ คุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบที่ท่านสนใจได้เลยตอนนี้ครับ หลังนี้เป็นงานต่อเติมหลังคาโรงจอดรถหน้าบ้าน หลังคาโรงจอดรถไวนิลท้องเรียบนะครับ จะเป็นงานหลังคาสไตล์โมเดิร์น ซึ่งงานหลังคาเนี้ยจะเป็นหลังคาค่อนข้างใหญ่นะ เนื่องจากคุณลูกค้าเนี่ยทำการต่อเติมตั้งแต่ตัวบ้านถึงรั้วเลยนะครับ ก็คือเป็นงานมาตรฐานปกตินั่นแหละ แต่ด้วยเนื้อที่นะครับ เนื้อที่ดินของตัวบ้านนะครับ ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ตั้งแต่ตัวบ้านจนถึงรั้วเนี่ยเขามีระยะออกมาค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งในส่วนนี้นะครับ เราจึงทำการเสริมเสานะครับ เพื่อที่จะทำให้เกิดความแข็งแรงนะ วันนี้เนี่ยจะได้มารู้จักกันว่าเราเสริมเสาเนี่ยเพื่อที่จะไม่ให้หลังคามันแอ่น ไม่ให้หลังคามันตกท้องช้างเนี่ยเสริมยังไงตั้งตรงไหนนะครับ แล้วก็จะแนะนำด้วยว่าควรลงเสาเข็มหรือเปล่า และถ้าลงเนี่ยควรจะเป็นเสาเข็มอะไรนะครับ เดี๋ยววันนี้ไปดูกัน เรามาเริ่มตั้งแต่ตัวโครงสร้างก่อนนะครับ ตัวโครงสร้างเนี่ยจะเป็นเหล็กกล่องทั้งหมดเลยคุณผู้ชม ก็เคยอธิบายไปแล้วหลายคลิปนะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยก็ถือว่ามาให้ความรู้แล้วก็ดูผลงานดูรีวิวแล้วก็ดูตัวอย่างไปด้วยนะครับ ซึ่งโครงหลังคาตรงนี้นะครับ นี่มีเครื่องบินคุณผู้ชม <laughs> คั่นเวลาหน่อย ต้องบอกว่าใครอยู่แถวโซนดอนเมืองรังสิตนะ ผมเนี่ยบอกตรงๆเลยว่าผมอะน่าจะเข้าใจนะครับว่าเขาน่าจะปรับตัวเรื่องเสียงเรื่องอะไรพวกนี้พอสมควรเลยนะ เพราะว่าแถวบ้านผมเนี่ยไม่มีสนามบินเนาะมันอยู่ไกลนะครับแต่พอผมมาถ่ายวิดีโอแถวนี้ผมรู้สึกว่า เสียงมันดังมากคุณผู้ชมใครอยู่แถวนี้ลองคอมเมนต์มาดูว่ามีวิธีการหลีกเลี่ยงหรือป้องกันยังไงนะครับเกี่ยวกับเสียงที่เครื่องบินเวลาบินอยู่นะครับอ่ามาต่อแล้วคุณผู้ชมนะหลังคานี้คุณผู้ชมอย่างที่ผมบอกดูเป็นไอเดียนะซึ่งด้วยขนาดหน้ากว้างก่อนคุณผู้ชมหน้ากว้างโดยส่วนมากแล้วนะครับจะอยู่ที่ประมาณสักหกเมตรไม่เกินเจ็ดเมตรหน้ากว้างคือตรงไหนถึงตรงไหนก็คือตรงนี้ครับตรงขอบหลังคานี่เลย นะครับขอบหลังคาตรงนี้นะครับต้องบอกให้เลยว่าถึงขอบหลังคาอีกฝั่งนึงเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หกถึงเจ็ด เมตรโดยประมาณนะครับซึ่งตรงนี้จะเกิดปัญหาเรื่องการตกท้องช้างได้เป็นเขาเรียกว่าได้เป็นอย่างมากเลยถ้าช่างเนี่ยไม่เข้าใจแล้วก็ทำไม่เป็นนะครับเนื่องจากหนึ่งเลยคุณผู้ชมระยะเขาเรียกว่าระยะของเหล็กเนี่ยมันอาจจะเกินหนึ่งเส้นนะครับหนึ่งเส้นหมายความว่าเหล็กเส้นหนึ่งเนี่ยจะมีความยาวอยู่ที่หกเมตรนะซึ่งหกเมตรตรงนี้แหละถ้ามันเกินไปเนี่ยมันอาจจะต้องทำการต่อเหล็กส่วนมากเราจะต่อให้กับคุณลูกค้าก็คือ หนึ่งถึงสอง ต่อนะครับส่วนมากจะไม่เกินสองต่อนะต้องบอกก่อนว่าเหล็กพวกนี้นะครับยังไงก็แล้วแต่เนี่ยรอยต่อเนี่ยมันไม่ได้เป็นประเด็นที่ทำให้ไม่เกิดความแข็งแรงนะครับรอยเชื่อมเนี่ยเราเชื่อมหนาหมดเลยนะครับแล้วก็ทำการขัดเจียลบรอยดังนั้นเนี่ยด้วยความกว้างประมาณนี้นะครับเราจึงต้องทำการต่อเหล็กและเหล็กที่เราใช้เนี่ยจะต้องมีความหนาแบบพิเศษด้วยคุณผู้ชมเหล็กตรงไหนที่ต้องมีความหนาคือเหล็กอันนี้ครับ เหล็กเขาเรียกว่าอาเสรางน้ำเหล็กอาเสรางน้ำต้องบอกว่าเหล็กเนี่ยเหล็กเราจะใช้สี่คูณสองนะครับที่จะทำเป็นกรอบรางน้ำสี่คูณสองด้านหน้าแล้วสี่คูณสองด้านหลังนะครับซึ่งในส่วนนี้เนี่ยจะเป็นช่องของรางน้ำอ่ะถ้ามองไปข้างบนเนี่ยรางน้ำจะเป็นรางน้ำสีดำเลยที่เราทาสีไว้แล้วช่องของรางน้ำตรงนี้นะครับจะต้องใช้เหล็กที่มีความหนานะครับอยู่ที่ สองจุดสาม มิลขึ้นไปนะส่วนมากเราจะใช้ประมาณนี้แหละแล้วก็หน้าเหล็กเนี่ยเราจะใช้เหล็กสี่คูณสองนะครับซึ่งในส่วนของตรงนี้จะมีส่งผลกระทบต่อหน้าเหล็กที่แอ่นด้วยนะครับส่วนมากจะแอ่นข้างหน้าพอแอ่นข้างหน้าเสร็จจะเห็นเลยว่าโครงหลังคาเนี่ยจะไม่ตรงแล้วก็ไม่สวยนะครับดังนั้นในส่วนของตรงนี้ด้วยความหนาของเหล็กด้วยแล้วก็การเชื่อมด้วยนะครับแล้วก็การเก็บงานด้วยพอเชื่อมต่อเสร็จมันก็ต้องเก็บงานต้องเจียให้เนียนนะครับอ่ะตรงนี้เป็นไอเดียแล้วถ้ามองด้านข้างตรงนี้คุณผู้ชมด้านข้างตรงนี้เนี่ยผมที่ผมจะพาไปดูเนี่ยต้องบอกว่าจะเป็นมุมที่คุณผู้ชมจะได้เห็นว่าเขาลึกออกมาจากตัวบ้านเนี่ยค่อนข้างยาวจากสุดนู่นเลยคุณผู้ชม จะเห็นนะว่า ด้านในสุดเนี่ยจะมีเสาหนึ่งต้นนะครับแล้วตรงกลางจะมีอีกหนึ่งต้นแล้วก็ด้านหน้าจะมีอีกหนึ่งแผงนะครับซึ่งระยะตรงนี้แหละจะทำให้หลังคาเนี่ยไม่แอ่นนะครับถ้าเราตั้งเสาถามว่าไม่แอ่นยังไงเนื่องจากโครงข้างในสุดมาถึงหน้าบ้านเนี่ยกะด้วยระยะสายตานะผมมองอยู่ที่ประมาณสักแปดเมตรได้นะครับโดยประมาณนะครับซึ่งระยะตรงนี้คุณผู้ชมจะต้องทำการเสริมเสากลางนะซึ่งเสากลางตรงนี้เราเสริมให้ทั้งหมดสองต้นนะครับเสากลางตรงนี้เราใช้ขนาดเหล็กสี่คูณสี่ด้วยความหนา สองจุดสาม มิลเหมือนกันต้องบอกว่าความหนาของเหล็กเนี่ยเขาเริ่มตั้งแต่หนึ่งมิลนะนะครับของเราใช้จากสเปคต่ำสุดก็คือเป็นเท่าตัวเลยนะครับอ่ะมาดูตรงนี้ก่อนเสาต้นนี้คุณผู้ชมก็คือต้นนี้กับต้นนี้ซ้ายขวาสองฝั่งเลยนะครับเสาต้นนี้และต้นนี้นะครับต้องบอกให้เลยว่าเป็นเสาที่รับน้ำหนักโครงของหลังคาเพื่อที่จะไม่ให้หลังคาเนี่ยแอ่นหลังคาจะแอ่นกลางตรงนี้ครับเสาต้นแรกนะครับกับเสาแผงต้นสุดท้ายอ่ะลองดูไกลๆก่อนนะ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังคือคือว่าเสาต้นแรกกับเสาต้นสุดท้ายนะครับเป็นตัวที่รับน้ำหนักนะเสาต้นแรกเราจะวางชิดติดตัวบ้านนะครับเพื่อที่จะให้รับน้ำหนักแยกส่วนจากตัวบ้านและเสาต้นหน้าที่เรียกว่าเสาแผงเสาแผงเนี่ยเราจะขยับจากชายหลังคานะครับจากขอบหลังคาเข้ามาขยับเข้ามานะครับประมาณเสาต้นแรกก็คือประมาณสักหนึ่งเมตรโดยประมาณแล้วแต่หน้างานเพราะว่าหน้างานแต่ละหน้างานเนี่ยความลึกของหลังคาก็ส่งผลต่อการขยับของเสาต้นแรกเหมือนกันเอาเป็นว่าเราต้อง apply ตามหน้างานดังนั้นเนี่ยเราจะมี project planner คอยแนะนำให้นะครับว่าควรขยับเสาแผงเนี่ยเข้ามาระยะเท่าไหร่อ่ะตรงนี้ไม่งงใช่ไหมทีนี้เสาต้นแรกกับเสาแผงนะครับหรือที่เรียกว่าเสาฝั่งตัวบ้านกับเสาฝั่งรั้วเนี่ย เมื่อมีระยะห่างกันนะครับก็คือสักหกเมตรเจ็ดเมตรขึ้นไปเนี่ยนะครับแนะนำว่าจะต้องทำการตั้งเสาตรงนี้ เพื่อที่จะทำให้โครงหลังคาตรงนี้นะครับไม่แอ่นเช่นกันกับฝั่งนี้คุณผู้ชมเราก็ทำการตั้งเสาเหมือนกันเพื่อที่จะให้โครงหลังคาตรงนี้ไม่แอ่นก็จะมีเสาเสริมตรงนี้ให้หนึ่งต้นนะดังนั้นเนี่ยเสาเสริมตรงนี้จำเป็นจะต้องใช้งานด้วยนะครับอ่ะตรงนี้เข้าใจแล้วเนาะทีนี้มีการเสริมอีกเส้นหนึ่งก็คือเสริมคานกลางอ่ะนี่คือจะมีเหล็กคานกลางวิ่งนะเขาเรียกว่าอาเสกลางนะครับวิ่งเสกลางเลยครับให้เชื่อมระหว่างเสาต้นนี้นะครับกับเสาต้นนู้นนะครับเป็นเสาเดี่ยวตรงกลางเหมือนกันสังเกตแล้วจะมีเหล็กดำๆเชื่อมกันซึ่งตรงนี้แหละจะช่วยให้หลังคาเนี่ยเกิดความแข็งแรงมากขึ้นโอเคเนาะอ่ะทีนี้เรามาลงลึกกันอีกนิดนึงพูดถึงเรื่องเสานะครับบางคนถามว่าควรลงเสาเข็มไหมตรงนี้เขาเรียกว่าเสากล่องนะครับเป็นเสาหลังคาไม่ใช่เสาเข็มนะเสาเข็มจะอยู่ใต้พื้นดินนะครับซึ่งในส่วนของตรงนี้เราก็ทำการลงเสาเข็มอย่างนี้ถ้าเป็นหนึ่งต้นเราก็จะลงเสาเข็มหกเหลี่ยมหนึ่งต้นนะครับส่วนมากก็จะใช้ความยาวของเสาเข็มก็คือหกเมตรเลยนะเพื่อที่จะให้เกิดความแข็งแรงมากที่สุดนะครับแล้วก็ถ้าเป็นเสาแผงแบบนี้นะครับเสาแผงคือเป็นชุดแบบนี้เลยชุดใหญ่ๆเลย เราจะลงให้ก็คือสองต้นนะครับก็คือหกเหลี่ยมหกเมตรสองต้นนะครับสามารถรับน้ำหนักได้สบายเช่นกันนะครับเสาแผงฝั่งนี้เราก็ลงให้เหมือนกัน นะครับก็คือสองต้น แนะนำให้คุณลูกค้านะครับลงเสาเข็มจะดีกว่าระยะยาวจะหมดปัญหาเรื่องการทรุดตัวระยะยาวนะครับถ้าไม่ทรุดตัวหลังคาก็โอกาสที่จะรั่วยากมากๆเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับหลังคาเมื่อเกิดการทรุดตัวนะครับหลังคาหน้าบ้านเนี่ยจะกดลงอ่าก็คือเสาแผงทั้งสองต้นนี่แหละพอมันทรุดเสร็จใช่ไหมมันก็จะกดลงใช่ไหมจะทำให้ flashing ที่ติดกับตัวบ้านนะครับก็คือหลังคาเนี่ยเมื่อต่อจากตัวบ้านเนี่ยเขาจะต้องใส่ flashing flashing เนี่ยจะอยู่ข้างบนเขาเรียกว่าทับหลังและภาษาช่างเรียกว่าทับหลังในส่วนนี้มันก็จะหลุดออกมาด้วยแล้วก็เกิดน้ำรั่วได้นะครับดังนั้นต้องลงเสาเข็มด้วยนะครับทีนี้เสาเข็มที่เราเลือกใช้ให้คุณลูกค้าเนี่ยก็คือหกเหลี่ยมหกเมตรลูกค้าบางท่านบอกว่าอยากลงเป็นไมโครไพล์เลยได้ไหมเสาเข็มไมโครไพล์เนี่ยนะครับเริ่มตั้งแต่ ไอ สิบแปด ไอ ยี่สิบสอง นะครับส่วนมากจะใช้ในงานต่อเติมหลังบ้านเดี๋ยวผมจะพาไปดูแต่ถ้าเป็นงานทำหลังคาเบาๆเนี่ยไม่ต้องถึงไมโครไพล์หรอกครับไมโครไพล์เนี่ยสิ้นเปลืองจนเกินไป แนะนำหกเหลี่ยมหกเมตร ยังไงก็รับไหวยังไงก็อยู่นะครับ ซึ่งบ้านผมเองเนี่ยก็เลือกใช้เสาเข็มหกเหลี่ยมหกเมตรเหมือนกันในการรับหลังคานะดังนั้นโอกาสที่จะทรุดตัวผมบอกให้เลยว่ายากนะครับ เพราะว่าน้ำหนักหลังคาเนี่ยของเขาไม่ค่อยได้เยอะนะอ่ะหลังคาตรงนี้ก็พอเข้าใจเนาะทีนี้เรามาดูอีกแผงหนึ่งนะครับก็คือเป็นหลังคาตัว L นี่แหละ หลังคาตัว L เนี่ยก็คือจะเป็นหลังคาที่เชื่อมระหว่างโรงรถนะครับแล้วก็ไปในส่วนของ terrace นะครับตรงนี้เป็นเขาเรียกว่า terrace ส่วนมากเนี่ยจะทำหลังคาคลุม terrace ด้วยเพื่อที่จะให้เป็นกันสาดแล้วก็ให้อ่าพวกแดดพวกฝนเนี่ยไม่ส่องตรงเข้ากับประตูตัวบ้านนะครับก็คือตรงนี้จะช่วยชะลอนะครับกันแดดกันฝนได้อ่ะก็เป็นเป็นรูปทรงตัว L นะครับจุดยึดสำคัญก็คือเราใช้เป็นแขนค้ำแผงนะครับแขนค้ำแผงเนี่ยก็จะทำการยึดเพื่อที่จะค้ำยันในส่วนของโครงสร้างฝั่งริมสุดนะครับส่วนอีกริมอีกฝั่งหนึ่งเราจะทำการเชื่อมกับโรงรถตรงนี้ไม่ต้องใช้แขนค้ำแผงไม่ต้องใช้แขนค้ำอะไรทั้งสิ้นนะครับก็แค่ตั้งเสาของโรงรถแล้วก็เอามาเชื่อมกันเพราะว่าโรงรถเนี่ยเขาออนน้ำหนักอยู่บนเสาเข็มอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยตรงนี้ลงเสาเข็มเห็นไหมฮะรับโรงรถได้แล้วก็รับในส่วนของ terrace ได้ด้วยนะโอกาสที่จะทรุดตัวแอ่นตัวผมบอกให้เลยว่าน้อยมากๆนะครับและต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูงานเพิ่มเติมนะครับแต่ว่าจะลง detail ในคลิปหน้านะจะเริ่มตั้งแต่ข้างบ้านคุณผู้ชมซึ่งข้างบ้านตรงนี้จะเป็นงานหลังคาโพลีชีตนะครับแล้วก็ต้องบอกให้เลยว่าเป็นการเทพื้นปูกระเบื้องด้วยอ่าเขาเรียกว่าเป็นโซนซักล้างที่ท่านเจ้าของบ้านเอาราวตากผ้ามารอแล้วนะครับอ่าเอาไว้ตากผ้าได้อะไรได้อ่าเดินมาเลยครับตรงนี้จะเป็นหลังคาโปร่งแสงนะครับมองขึ้นไปจะเห็นหลังคาเห็นท้องฟ้าเห็นก้อนเมฆเลยนะก็จะเป็นพื้นที่ที่แบบอ่าเปิดโล่งโปร่งสบายอากาศถ่ายเทดีนะครับวนมาถึงด้านหลังด้านหลังตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของแท้งน้ำปั๊มน้ำแล้วก็มีระแนงโป่งซึ่งตรงนี้ก็จะแยกส่วนแล้วก็เพิ่มความสวยงามก็คือแยกกับเพื่อนบ้านเลยเพื่อนบ้านจะแบบต่อเติมยังไงก็แล้วแต่นะครับเราก็จะตรงนี้เป็นตัวบังทำให้บ้านเราเกิดความสวยงามนะครับแล้วก็ด้านในสุดคุณผู้ชม จะพาไปดูห้องครัวที่มีขนาดความยาวเยอะมากแล้วก็มีการกั้นห้องด้วยนะครับเพื่อที่จะทำเป็นห้องอเนกประสงค์นะอ่ะเคาน์เตอร์ครัวก็ประมาณนี้เลยนะครับยาวไปถึงด้านหลังนี้เลยแต่เคาน์เตอร์นี่จะเป็นไซส์พิเศษนะครับก็คือใหญ่มากนะครับแล้วก็ด้านหลังของผมตรงนี้มีประตูเปิดปิดนะครับตรงนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับห้องอเนกประสงค์อ่าประมาณนี้เลยห้องอเนกประสงค์ยาวออกมาถึงด้านนอกตรงนี้เลยนะครับงานประมาณนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะลง detail ในคลิปต่อไปนะครับถ้ายังไงก็อย่าลืมติดตามนะครับหมู่บ้านบารณีนะแล้วก็ถ้าใครอยากต่อเติมก็ add ไลน์ที่ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับหรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ แปด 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 นะครับแล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับสวัสดีครับ